อืมสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการเล่น Dimension Police นะครับ เล่นแบบพรีเมียมครับ ไม่ได้ใส่ใส่ตัวฐานใหม่ครับ ใส่แกนหลอบครับ มือละหกใบครับ stride แรกฝั่งข้ามอัดไปสี่ dam นะครับหนึ่งจากหนึ่งไปสี่ครับ นั้นเราขึ้น turn ครับ เข้า turn draw phase ครับ Generation Stride ครับ เราเล่นคนนี้ดีกว่า ตัวใหม่เลย หัวหน้าผู้บัญชาการสุดแกร่ง Final Dimax ดี เอ็กซ์ Stride skill ครับ soul blast หนึ่งครับ van บวกหมื่นสองจนจบ turn นะครับหมื่นสองเป็นสี่หมื่นนะครับนึกอะไรไม่ออกอะเอาแบบนี้แล้วกัน เอาแนวไหนดี ขึ้นแบบนี้ก็ คนนี้ลงมาครับ จี บี สอง ครับ skill ทำงานครับ counter blast หนึ่งครับ soul blast หนึ่งครับ คูณสองพลังครับ สี่หมื่นคูณสองก็แปดหมื่นครับ ตอนนี้ van พลังแปดหมื่นครับ สอง สาม สี่ คราวนี้เราจะเล่นรอเร็วครับ เพราะเราดูแล้วฝั่งข้ามน่าจะไม่กัดตอน rear ตีนะครับ คนนี้ครับ skill ทำงานครับ ยังดีกว่า ลงคนนี้ก่อน จากนั้นก็ เอาเป็นว่า skill ทำงานครับ rest ครับ ไม่เอา ลงก่อนดีกว่า ลงนี่เลยปุ๊บอ่า skill ทำงานครับ rest ครับ ชี้เพื่อนของคนบวกสี่พันชี้นี้บวกสี่พัน จากนั้นหาก van พลังตั้งแต่สามหมื่นห้าหรือสูงกว่าเข้า soul counter charge หนึ่งจั่วหนึ่ง คนนี้ลงมาครับ skill ทำงานครับ van พลังตั้งแต่สามหมื่นครับ ฝั่งข้ามห้าม intercept ครับ skill ทำงานต่อครับ counter blast หนึ่งชี้คนนี้บวกสี่พันชี้คนนี้บวกสี่พันคนนี้ฝั่งข้ามห้าม intercept เขามี rear สองตัว ใช่ไหมเราก็นี่เลยหมื่นสามกับเจ็ดพันสองหมื่น vanguard ครับเอ้ยสองหมื่น vanguard ครับ เขาห้าม intercept โอเค เขาต้องการละแปดหมื่นเขาไม่การก็ไม่เป็นไรก็สอง dam จากนั้นแปดหมื่น vanguard ครับ skill ทำงานครับหงาย G zone หนึ่งใบครับ เขาบอกว่าให้เอา unit ที่ rest ทั้งหมดเข้าสู่ soul จากนั้นเปิด top deck เจ็ดใบครับ call การ์ดที่มีพลังเรียงลำดับสูงสุดครับ ห้า หก เจ็ด สูงสุดก็เป็นคนนี้ สอง สองหมื่น เป็นหมื่นก่อน มีสองใบคนนี้สูงสุดตามมาก็เก้าพัน ที่เหลือเข้ากองแล้วสับใหม่ครับ wave นี้ส่วนมากเขาจะ wave ที่ตี wave นี้ตี rear guard skill ทำงานครับ เข้าสนามครับ counter blast หนึ่งครับ ตัวเองกับ van บวกห้าพันที่ตี rear guard เข้าไป ถ้าเขาไม่การ์ดส่วนใหญ่ส่วนมากเขาไม่ค่อยการ์ดแต่ถ้าไม่การ์ดก็มีอะไรเกิดขึ้นดูครับ skill นี้ทำงานครับ เมื่อกี้ตอน van ตีคนนี้ครับ van พลังเกินเกินสามหมื่นบวกสี่พันพลังเกินหกหมื่นบวก extra critical จี บี สามพอดี ได้เช็คครับ คีหมื่นพลังข้าง no trigger คีหมื่นพลังข้างนี้ได้คีหมื่นไปสองลูกก็คือเป็น extra critical อ่ากรณีนี้ตี hit ครับ skill เราเร็วเขาบอกว่าแค่ตีฮิตเขาเขาไม่ได้บอกว่าตี van hit หรือตี rear hit rest เพื่อนสี่ใบ stand van ขึ้นมา จากนั้น vanguard โจมตีครับหงาย G zone อีกหนึ่งใบ skill ทำงานครับ ดูดการ์ด rear guard ที่อยู่สภาพ rest ทั้งหมด จากนั้นเปิด top deck ตาม G เปิดเจ็ดใบ call ตาม G zone สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดใบครับ เปิดเจ็ดใบ มีสามใบ call ได้ ฉะนั้นแล้วจะ call แบบไหนดี call แบบนี้แล้วกัน หนึ่ง มันต้อง call พลังสูงสุดก่อน call คนนี้ก่อนหนึ่ง สอง นี่ก็ได้ อ่ะหนึ่ง สอง แล้วก็ call สาม ยังไม่จบครับ skill ทำงานครับ เมื่อตีปุ๊บใช่ไหมครับ หากดูดสี่ใบใช่ไหมบวกหมื่น all board ก่อน บวกหมื่น all board บวกหมื่น all board critical บวกทั้งสนามครับสี่ห้า skill ทำงานครับ คนนี้เมื่อเข้าสนามครับ counter blast หนึ่งครับ คนนี้บวกสี่พันจากนั้น van เกินสี่หมื่นจั่วหนึ่ง counter charge หนึ่ง skill คนนี้ครับ van เกิน van พลังเกินสี่หมื่นครับ บวกแปดพันครับ skill คนนี้ resist ครับ Skill คนนี้ครับเมื่อกี้ บวก สี่พัน ครับ van ตี แล้วก็เมื่อ van ตีเมื่อกี้ปุ๊บ ก็จะบวกอีก Extra Critical ด้วย ได้เช็ค เราจะไม่เน้นข้างนี้ก็ได้ เราเน้นข้างนี้เลย คีหมื่นพลังข้าง คิวอ๋อคิวได้ ดอหมื่นพลังข้าง นี่ก็ได้ คนนี้เป็น เก้าพัน หมื่นเก้า สองหมื่นเก้า สามเจ็ด สามหมื่นเจ็ด สองคีแวนการ์ดครับ คราวนี้เหลือคนนี้คนเดียวนะครับ ที่มี extra critical อีกหนึ่งโอเค ได้คี เป็นหมื่นหนึ่งพัน สี่สี่สิบหก สองหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ด ห้าหมื่นเจ็ด หกหมื่นเจ็ด หกหมื่นเจ็ด หกบวกหนึ่ง หกหมื่นเจ็ด เจ็ดคีแวนการ์ดครับ ก็จบ turn ครับในช่วง turn stride out ครับ แค่นี้พอครับ ก็คือว่าเราจะตีน้อย wave ครับเขาตีแบบไม่ค่อยให้ dam เขาครับ แต่พอจะเอา dam ปุ๊บก็เอาเยอะเลยครับ ก็หกหมื่นเจ็ด เจ็ดคีก็อย่างที่เห็นครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตามและรับชมครับ สวัสดีครับ ดูประมาณนี้